สวัสดีครับไอตัวไฟล์ที่สั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พอเราเข้ามาในชีตของเรานะครับ ก็สิ่งแรกนะครับที่มันต้องการจะให้เราทำเลยก็คือ ใส่ password นะครับ เดี๋ยวพอมันขึ้น pop up นี้ขึ้นกดอัปเดตนะครับกด don't update นะครับ เราไม่อัปเดตมัน เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาให้เห็นไหมครับ เป็น user log form นะครับ เราก็ตอนนี้ผมทำไว้ให้ทั้งหมด 4 user นะครับ แต่ละ user จะมีหน้าที่ต่างกันเนาะ ไปดูที่หน้าคนขายนะครับ คนที่มีหน้าที่ขายหรือพนักงานของเราเนี่ยจะเป็นเซลล์2กับเซลล์3เนาะ ผมเผื่อมีพนักงาน 2 คนนะครับ ก็เข้าที่เซลล์2นะครับ กดรหัสเข้าไป นะครับ แล้วก็กด log on พอเรากดแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ สิ่งที่พนักงานขายจะเห็นเนี่ยเขาเห็นแค่2หน้า คือหน้าขายกับหน้าซื้อนะครับ ซึ่งไอ้หน้าขายเนี่ยสิ่งที่พนักงานจะต้องทำนั้น จริงๆ ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือแค่สแกนสินค้า นะครับที่มีคนเอามาวางไว้บนโต๊ะนะครับ ก็สแกนขายไปนะครับสมมุติอันนี้ผมสแกน มั่วๆไปแล้วกันเนาะสมมติซื้ออันนี้ 3 อันนะครับ แล้วก็ซื้ออันนี้อีก ไหนเนาะหาบาร์โค้ดไม่เจอ ประมาณนี้นะครับพอเขาสแกนขายไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ แล้วทีนี้นะครับพอ ลูกค้าซื้อจนเสร็จจนพอใจแล้ว แล้วเขาต้องการจะจ่ายเงินนะครับ สมมุติเขาโอนเงินมานะครับ เอาเงินมาไม่พอนะครับ ก็เลย โอนเงินมาให้เราเนาะสมมุติโอนเงินมาเลย 210 บาท แล้วก็มาพิมพ์ตรงช่องนี้ครับ 210 บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะบอกอยู่เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปของมือถือ มันจะบอกว่าเอ้ยเขาโอนมาเงินมาแล้ว 210 บาทนะ ดังนั้นเงินสดเนี่ยเขาจะจ่าย 0 บาท ก็คือไม่ต้องจ่ายนะครับ โอนเงินมาทั้งหมด หรือนะครับ หรือ ลูกค้าเนี่ยเขาจ่ายเป็นคนละครึ่งนะครับ ให้พนักงานทำอย่างนี้นะครับ กดบวกครับ แล้วก็ 210 ก็คือราคาของสินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทับด้วย 2 นะครับ ก็คือเอา 210 มาหาร 2 นั่นแหละนะครับ โครงการคนละครึ่ง นะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าจะเป็นเงินโอนนะครับ500 105 บาทนะครับ แล้วก็เป็นเงินสดที่ต้องจ่ายเนี่ย105 บาทนะครับ แล้วพอลูกค้าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วให้มากดตรงหีบตรงนี้นะครับ กดหีบปุ๊บ นะครับไอ้ Excel เนี่ยมันจะคำนวณให้นะครับ ให้เวลามันนิดนึงนะครับ ประมาณ 3 วินาทีเนาะ พอมันคำนวณเสร็จแล้วนะครับ cursor จะมาตั้งนะครับ ก็พร้อมสำหรับการขายสินค้าต่อได้เลยนะครับ ผมก็ยิงสแกนขายไปนะครับตรงนี้ให้สังเกตนิดนึงนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่า สินค้ารายการเนี่ยนะครับ มันเป็นชิ้นละ 35 บาทนะครับ แต่เราซื้อ 6 ชิ้นนะครับ ราคารวมเนี่ยมันเป็น 200 เกิดจากอะไรเดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สมมุตินะครับ ซื้อชิ้นที่ 1 จะเป็น 35 บาทนะครับ ดูตรงนี้นะ ยอดรวมตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซื้อชิ้นที่ 2 จะเป็น 70 บาทนะครับ พอซื้อชิ้นที่ 3 ปุ๊บ มันกลายเป็น 100 บาทนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันมาจากการทำโปรโมชั่น 3 แพ็คร้อยนะครับ3แพ็คร้อยของเราเอง คำว่าโปรโมชั่น 3 แพ็คร้อยเนี่ยเราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์บิลตรงนี้ก่อน นะครับ โปรโมชั่น3แพ็คร้อยนะครับ คนที่จะทำได้เนี่ยจะเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับในการใส่ค่าของโปรโมชั่นนะครับซึ่งหน้าของคนขายเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับก็เห็นแค่2หน้าเนาะ ก็วิธีการนะครับให้เข้ามาที่ไอคอนตรงนี้นะครับพอเข้ามาที่ไอคอนนี้ปุ๊บมันจะถามรหัสนะครับ ให้เรามาที่ S01 นะครับเซลล์1เนี่ยแล้วก็พิมพ์รหัสเข้าไปครับ S001 นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าของเจ้าของร้านนะครับ S เซลล์1เนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านเนาะพอเรากดล็อกอินแล้วปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ก็อันเนี้ยสิ่งแรกที่มันจะพามาดูเลยก็คือยอดประจำวันนะครับ ว่าวันนี้สินค้าของเราเนี่ยมียอดยกมาอยู่เท่าไหร่นะครับ ซื้อเข้ามาเพิ่มเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ แล้วก็คงเหลือปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เราไว้มอนิเตอร์สินค้าของเราเนาะซึ่งถ้าตัวไหนสต็อกมันต่ำนะครับมันก็จะมี alert ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ว่ามีสินค้าสต็อกต่ำเราสามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าตัวนี้มันต่ำอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันเหลืออยู่ 8 ห่อนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการสั่งเพิ่มก็สั่งเข้ามาโดยดูจากหน้านี้หน้าเดียวเลยก็ได้นะครับ ก็อันนี้คือหน้าของ Inventory เนาะ ต่อมาก็คือไอตัวของโปรโมชั่นที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปรโมชั่น ก็คือตัวเนี้ยที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ ว่าเป็นโปรโมชั่น3แพ็คร้อยนะครับ โดยเวลามันทำงานอย่างนี้ ผมจะบอกว่าถ้าซื้อ 1 ชิ้นเนี่ยให้จ่าย 35 บาท ถ้าซื้อ 2 ชิ้นให้จ่าย 70 ซื้อ 3 ชิ้นให้จ่าย 100 เห็นไหมครับ อันนี้คือ 1 ชุดของมัน3แพ็คร้อยอันนี้ก็จะเป็นชุดที่2นะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ เผื่อกรณีลูกค้าซื้อมากกว่า 3 แพ็คนะครับ อาจจะซื้อ 6 แพ็คนะครับ หรืออาจจะซื้อไปฝากเพื่อนเงี้ยซื้อ 9 แพ็คเลยเงี้ย ผมก็เลยต้องทำเผื่อไว้เนาะ ไม่งั้นเนี่ย เวลาถ้าเขาซื้อ ถ้าผมทำมาแค่ 3 แล้วลูกค้าซื้อ 6 เนี่ยExcel มันจะมองไม่เห็นว่า 6 แพ็คต้องจ่ายเท่าไหร่เนาะ มันก็จะจับ6คูณ35 เลยเนาะ ก็ตรงนี้ทำเผื่อไว้ ผมทำรูปแบบโปรโมชั่นไว้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็เป็น3แพ็คร้อยเนาะ รูปแบบที่ 2 ก็เป็น 3 แถม1นะครับ วิธีการใส่ก็คือ 3 แถม 1 ก็คือทั้งหมด 4 ชิ้น 1 ชุดจะเท่ากับ 4 ชิ้น เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะก็คือ 1 ชิ้น 35 เนาะ 2 ชิ้น 70 3 ชิ้นก็ 105 บาทนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 4 ก็เป็นราคาเดิม เท่ากับ 3 ชิ้นนะครับ นั่นหมายความว่าชิ้นนี้แถมนะครับ ก็คือไม่ต้องเพิ่มเงินเนาะ เพิ่มเงิน 0 บาทนั่นเอง แล้วผมก็ทำเผื่อไว้อีกแล้วเห็นไหมครับ เป็น 2 ชุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ 1 แถม 1 ก็ง่ายๆครับ 1 ชิ้น 20 บาท 2 ชิ้นก็ 20 บาท 3 ชิ้น 40 บาท 4 ชิ้นก็ 40 บาท 5 ชิ้น 60 บาท 6 ชิ้นก็ 60 บาท ก็ประมาณนี้ 1 แถม 1 เนาะ ก็เป็นการเล่นตัวเลขกันนะครับ เดี๋ยวลองทำอีกสักโปรโมชั่นหนึ่งก็ได้นะครับ สมมุติผมจะเอาเป็นโปรโมชั่นตัวนี้แล้วกัน สแกนเข้าไปเลยครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือสแกนบาร์โค้ดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ ซ้ำไหมไม่ซ้ำเนาะ พอสแกนบาร์โค้ดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยครับ มันจะขึ้นตรงนี้ให้เราใส่ชื่อโปรโมชั่นก่อนนะครับ สมมติตรงนี้จะเป็น3แพ็คร้อยอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ3แพ็คร้อยแพ็ค100ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ 1 2 3นะครับ1ชุดเท่ากับ3แพ็คถูกไหมครับ3แพ็คร้อยก็ใส่ไปเลยครับ อันนี้ก็จะเท่ากับไอตัวนี้เดี๋ยวนะ HB Day อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก เดี๋ยวขอดูก่อนนะราคามันเท่าไหร่ 184 คือตัวนี้ ด้ามละ 18 บาท อ๋อ ไม่ได้แล้วมั้ง อันนี้จะเป็นด้ามละ 18 บาท 1 อันจะเป็น 18 บาทนะครับ 2 อันจะเป็น 36 นะครับ พอ 3 อันสมมุติเป็น 50 บาท เอางี้ดีกว่า เป็น 3 อัน 50 นี้3 อัน 50 เนาะ แทนที่ 3 อันแล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ จริงๆ มันต้องเท่ากับอันนี้คูณ 3 เนาะ ก็เท่ากับ 54 บาทนะครับ แต่เราจะขายแค่ 50 บาท เพื่อเป็นโปรโมชั่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ทีนี้อันนี้คือ 1 ชุดของมันนะครับ เราก็ใส่เผื่อไว้ด้วยครับ เผื่อลูกค้าซื้อ 4 แท่ง 5 แท่ง 6 แท่ง เขาต้องจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับนะครับ 50 บวกกับ 18 บาทเนาะก็เป็น 68 นะครับ 68 บวกกับ 18 ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 70 86 นะครับ 86 แล้วก็พอ 6 แท่งปุ๊บก็จะเป็น 100 บาท ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับวิธีการทำโปรโมชั่นนะครับ เราจะทำเป็นกี่ชุดก็ได้นะครับ ก็ดู nature ของลูกค้าเราแล้วกันว่าปกติเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อเยอะขนาดไหนเนาะ อันนี้ผมทำไว้แค่ 2 ชุดเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หากมีโปรโมชั่นอื่น แล้วก็สแกนเข้าไปอีกครับ มีโปรโมชั่นตัวไหนมาแล้วก็สแกนเข้าไปครับง่ายๆแค่นั้นเองนะครับผมซูมสแกนเข้าไป กรณีอย่างเงี้ยครับ ก็คือสินค้าตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีในหน้านี้ คืออาจจะเป็นสินค้ารายการใหม่ มันจะขึ้นว่ายังไม่มีนะครับ มันก็จะบอกอยู่ว่าไม่มีเนาะ ลบทิ้งไปซะ สมมติเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ ว่าไอ้ดินสอดำอันเนี้ยเราจะขายเวลาเรายิงขายมันเป็นยังไงเนาะ ซึ่งสังเกตนะ หน้าของเจ้าของร้านเนี่ยจะไม่มีเมนูให้ขายของนะครับ ขายของไม่ได้นะครับ คนที่ขายได้จะเป็นเซลล์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาที่เซลล์2นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปครับ พอเรากดล็อกอินแล้วปุ๊บ มันจะวิ่งมาที่หน้าขายไหมครับ ซึ่งจะเนี่ยครับ จะมีแค่คนขายของเท่านั้นที่มีหน้าขายกับหน้าซื้อนะครับ ก็สมมุตินะครับ เมื่อกี้ตัวไหนเนาะ ตัวนี้หรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้ความจำผมไม่ดีจริงๆนะครับสมมติยิงเข้าไปแป๊บ 20 บาทนะครับ ชิ้นที่2 เห็นไหมครับ ยิง 2 ชิ้นก็ยังเป็น 20 บาทเหมือนเดิมใช่ไหม2ชิ้น 20 บาท เพราะว่ามันคือโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะครับ พอยิงชิ้นที่ 3 ปุ๊บ มันคิดเป็น 40 บาท เห็นไหมครับ พอยิงชิ้นที่ 4 ปุ๊บ ก็ยัง 40 บาทอยู่ ชิ้นที่ 5 ก็เป็น 60 บาท ชิ้นที่ 6 ก็จะเป็น 60 บาท ก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้ากำมากี่อัน เดี๋ยวตัวระบบมันจะคำนวณให้หมดว่าลูกค้าจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับ แล้วทีนี้ลูกค้าจ่ายเงินคนละครึ่งทำไงทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ให้กดบวกนะครับ แล้วก็ 60 นะครับ ก็คือราคาที่เขาซื้อนะ แล้วก็หารด้วย2นะครับ มันก็จะออกมาว่าต้องจ่ายคนละครึ่ง โอนมา 30 บาท เป็นเงินโอน 30 บาท แล้วก็เป็นเงินสด 30 บาทนะครับ แล้วกดหีบได้เลยเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ พอมันคำนวณเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเงินนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ มันจะบอกว่าวันนี้ทั้งวันนะครับ มันมีรวมเงินสดทั้งหมดกี่บาทเนาะ แล้วก็เป็นเงินโอนทั้งหมดกี่บาทนะครับ มันก็จะมารวมให้อยู่ตรงนี้ เราก็ไปเคลียร์เงินกับลูกน้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าซื้อกันบ้างนะครับ สมมุติมีของส่งมานะครับ เราสั่งของแล้วของมาส่ง ลูกน้องเราจะเป็นคนรับของใช่ไหมครับ ก็ให้เขาสแกนเข้าไปนะครับ สิ่งแรกที่เขาทำครับ สแกนเข้าไปก่อนเลยครับ มีอะไรมาส่งบ้างนะครับ ก็สแกนเข้าไป สมมุติเอาสัก3รายการแล้วกันเนาะ อ่ะ3รายการนี้นะครับ อันนี้มาส่งทั้งหมด 200 แพ็คนะครับ อันนี้มาส่ง 100 แพ็ค อันนี้มาส่ง 500 แพ็ค สมมุตินะครับ แล้วก็มูลค่านะครับ ถ้า มันมียอดเงินด้วยนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ถ้าเราไม่อยากให้ลูกค้ารู้ยอดเงินก็ไม่ต้องใส่ มันไม่ไปกระทบกับต้นทุนนะครับ ต้นทุนตรงนั้นจะเป็นการหยอดสดนะครับแต่ตรงนี้สมมติ เป็น 2,000 บาทนะครับ อันนี้เป็น 1,500 อันนี้เป็น 10,000 สมมุติประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็กด save ปุ๊บ นะครับ พอเรากด save เสร็จเดี๋ยวมันก็จะไปคำนวณหน้า Inventory ให้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เขาก็กลับมาที่หน้าขายแล้วก็ขายของต่อได้เลยนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าของเจ้าของกันอีกทีหนึ่งนะครับมาที่หน้าเซลล์เนาะ S01 ฟึบ ครับพอเรามาที่หน้าของเจ้าของนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะบอกว่ายอดขายของวันนี้เนี่ยที่ขายไปมีอะไรขายไปบ้างเห็นไหมครับ ขายอะไรไปบ้างจำนวนเท่าไหร่เนาะแล้วก็ได้รับเงินสดมาเท่าไหร่ในแต่ละบิลนะครับ แล้วก็เป็นเงินโอนในแต่ละบิลเนี่ยเท่าไหร่เนาะก็จะมีหน้าสรุปให้ตรงนี้ มันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆครับเป็นวันๆๆลงไปนะครับ เยอะๆเลย เนาะทีนี้พอเราขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จะดูนะสถิติการขายเนาะให้มาที่หน้านี้นะครับ Sales Stat นะครับ Sales Statistic เนี่ยสมมุติว่าเราขายไปหลาย ๆ วันแล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะดูยอดขายนะครับ พอดีผมข้อมูลมันมีเพิ่งมีแค่ของเดือน 11 เนาะเราก็มาเลือกเดือนตรงนี้ครับเป็นเดือน 11 เป็นเดือน 11 ก็คือเดือนพฤศจิกา 21 เห็นไหมครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ บันทึกผลประกอบการประจำเดือน พฤศจิกายนเนี่ยมันมีการขายในแต่ละวันนะครับ มีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็มี รายจ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีกำไรจากการขายเนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องคำนวณผลเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเนาะเพราะว่าเราเพิ่งทำแค่วันนี้วันเดียววันที่6เดือน11นะครับ มันก็จะโชว์แค่นี้ถ้ามันมีวันอื่นๆด้วยมันก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะก็จะบอกว่าที่เราขายไปเนี่ยขายไปได้ 2,500 นะครับ รายจ่ายจ่ายไป 16,000นะครับกำไรจากการขายไอ้กำไรตัวนี้ครับกำไรตัวนี้มันมาจาก รายการที่เราขายนะครับ แล้วก็หักด้วยต้นทุนไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ รายจ่ายนี่คือของที่เราซื้อมา แต่เรายังไม่ได้ขายไงเราไม่ถือเป็นต้นทุน เราถือเป็นสินทรัพย์นะครับ ก็ประมาณนี้ทีนี้พอหลังจากที่เราตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ run cash flow ได้นะครับ เรามีเมนู cash flow ให้ด้วยนะครับ กดเมนู cash flow พอกด cash flow แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งมาที่นี่เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าสิ้นงวดพฤศจิกายนนะครับ มียอดรายได้เนี่ยยกมาทั้งหมด 2,500 บาทเงินยกมานะครับ 10,000 บาท แล้วก็มีรายได้มา 2,500 บาทนะครับ แล้วก็จ่ายไป 16,000นะครับ ดังนั้นยอดเราเลยติดลบอยู่ 3,900นะครับ ไอยอดเนี่ยคือ cash flow นะ ไม่ใช่กำไรขาดทุนนะคนละเรื่องกันนะ ก็คือตอนนี้เราใช้เงินมากกว่ารายได้เท่านั้นเองนะครับ เราใช้เงินมากกว่ารายได้ โดยที่เงินต้นทุนตั้งร้านของเราเนี่ยอยู่ที่ 10,000 บาทประมาณนี้เนาะ ก็เลยยอดก็เลยเป็นติดลบออกจะแดงหน่อย มันเป็นตัวอย่างนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะ แนะนำเนาะแล้วก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่ามัน นี่ง่ายที่สุดแล้วที่ผมจะคิดออกนะครับ ก็คือหากเราต้องการจะเปลี่ยน Switch User นะครับ คือผมจะเน้นให้คนที่ทำงานนะครับ ก็คือพม่าให้เขา ทำงานสะดวกที่สุดนะครับ ส่วนคนที่เป็นหลังบ้านเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนรู้หน่อยแล้วกันนะครับ เจ้าของร้านกับแอดมินเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะคนที่มีหน้าที่ขายของสิ่งที่เขาต้องทำนะครับ อีกทีนึงแล้วกันสแกนครับ ครับสแกนเข้าไปครับ ลูกค้าหยิบอะไรมาให้ก็สแกนเข้าไป ระบบมันจะคำนวณของมันให้หมดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องเขาไม่ต้องไปจำค่าอะไรทั้งนั้นครับ สแกนสแกนเข้าไปแค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็เขาโอนเงินมาเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจ่ายเป็นคนละครึ่งไหมนะครับ ถ้าจ่ายเป็นคนละครึ่งเราก็รับเป็นคนละครึ่งเนาะ แต่ถ้าไม่ได้จ่ายเป็นคนละครึ่งนะครับ จ่ายเป็นเงินสดแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรตรงหน้าตรงช่องนี้นะครับ ก็รับเงินสดมา 243 บาทเลย แล้วก็กดหีบสมบัติได้เลย แค่นี้ครับ เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องทำนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนต่อไปนะครับ ถือของมาวางปุ๊บ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือสแกนนะครับ สแกนขายต่อ นะครับ ซึ่งเนี่ยถ้ามันเป็นโปรโมชั่น มันก็คำนวณให้ราคาโปรโมชั่นนะครับ3แพ็ค100นะครับ6แพ็คก็เลยเป็น 200 บาท นะครับสมมติใช้เป็นคนละครึ่ง นะครับ ก็เป็น 200 หาร 2 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดหีบสมบัติ เนี่ยครับ ง่ายไหมครับ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกผมแล้วกันครับ